กลายเป็นคนตกงาน 3 เดือนค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิต 5 ใบ ทำมาที่ 6 เดือนกำไร 1,080,000 กว่าบาทค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่น้ำหวานนะคะ อายุ 32 ปีค่ะน้ำหวานเป็นสาวโรงงานค่ะ เป็นพนักงานสัญญาจ้าง จ้างทุก 3 เดือน 5 เดือน 6 เดือน พอครบสัญญาจ้างนะคะ เขาก็จะให้เราออก น้ำหวานเป็นพนักงานสัญญาจ้างมาทั้งหมด 13 ปีรายได้เริ่มต้นจาก 9,000 บาท 13 ปีเพิ่มขึ้นมาเป็น 13,500 บาท ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้น้ำหวานต้องออกจากงาน เพราะว่ารอบนี้น้ำหวานไม่ได้ต่อสัญญาจ้าง ตอนนั้นเป็นเหมือนแบบโรคระบาดโควิดอะค่ะ เป็นช่วงที่โรงงานคัดพนักงานออก แล้วเราเป็นพนักงานสัญญาจ้างด้วย ก็เลยไม่ได้ค่าจ้างออก ก็คือออกเฉยๆอะค่ะ กลายเป็นคนตกงาน 3 เดือน เสียใจมากอะเป็นหนี้บัตรเครดิต 5 ใบแล้วแบบมันเครียด แล้วเราเป็นหนี้เยอะ เราก็มีลูก มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ต้องส่งกลับบ้าน หนูสมัครงานมากกว่า 30 ที่ค่ะ ไม่มีใครเรียกหนูสัมภาษณ์งานเลย ก็จริงๆแล้วนะคะน้ำหวานสมัคร App.DropRich มาแล้ว 1 ปี แต่ว่าไม่ทำ ตอนนั้นที่น้ำหวานไม่ทำเพราะว่าน้ำหวานก็ยังเป็นพนักงานสัญญาจ้าง กลัวไม่เคยทำออนไลน์ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หาแต่ความคิดที่ทำให้ตัวเองไม่ทำ DropRich เป็นเพียงตัวเลือกสุดท้ายที่ไม่ได้อยากทำ แต่บังคับให้ต้องทำตอนที่ทำเดือนแรกนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ได้มา 85,000 ตอนแรกก็ยังไม่เชื่ออีกนะว่าได้เงินจริง เพราะยังไม่ได้ถอนไง พอเงินไหลออกมาจากตู้ นี่คือเงินก้อนแรกทั้งชีวิต32 ปี ชีวิตเปลี่ยนปลดหนี้เลย ตอนนี้นะคะน้ำหวานทำมาที่ 6 เดือนพอดีเลยค่ะ ได้รับกำไรจาก DropRich นะคะ 1,080,000 กว่าบาทค่ะค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะน้ำหวานขอบคุณบอส ขอบคุณบอสที่บอสให้ความรู้ต่างๆนานาเลยน้ำหวานเริ่มต้นจากศูนย์ จนทำให้หนูเนี่ยเลี้ยงครอบครัวได้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จำเป็นต้องกลัว เพราะถ้าเรายังเป็นคนเดิมอยู่คิดแบบเดิมรายได้เหมือนเดิม และที่สำคัญนะคะ ทั้งชีวิตหนูไม่เคยหาเงินได้มากขนาดนี้ คือขอบคุณทุกสิ่งอย่างอะที่ทำให้หนูรู้จักบอสกุมภาแล้วก็ได้รู้จักกับแอปพลิเคชัน DropRich